คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำกว่า 20 ปี อาจมีคำพูด ภาพเสียง และเนื้อหาพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม พวกมึงทุกคนไม่ควรเลียนแบบ
กราบสวัสดีผมเฮียตวงจากช่อง YouTube Madam Vape วันนี้เนี่ยผมก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาลองชิมน้ำยา Saltnic ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นแบรนด์ใหม่เอี่ยมเลย เอาเข้าจริงๆเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าเป็นของแบรนด์อะไร
What the fuck?
ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า SoCool พอนึกถึง SoCool แล้วนึกถึงพระเจ้าโจ๊กเลยอะ
เลี้ยงส่งให้ความปวดร้าว
แต่เพื่อนๆก็ไม่ต้องสงสัยนะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพี่เขาเลย และ SoCool เนี่ยก็ได้ออกมาทั้งหมด 3 รสชาติด้วยกันนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองทำรีวิวทีละตัวเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยรสชาติแตกต่างกันยังไงบ้าง และตัวแรกที่ผมจะมาวันนี้เนี่ยก็คือ Purple freezy ก่อนที่เราจะไปชิมเนี่ยเราก็ต้องไปดู packaging และก็รูปร่างหน้าตาของมันกันก่อน แล้วผมก็จะพามาดูรูปร่างและก็แพ็กเกจของมันนะ ก็คือด้านหน้าเนี่ยก็จะมีโลโก้ของ SoCool เลย แล้วก็ขวดของเขาเนี่ยก็จะเป็นโทนสีดำนะครับผม สติกเกอร์เนี่ยก็เป็นโทนสีดำอีกเช่นเดียวกัน โดยที่จะมีลายเส้นเล็กๆน้อยๆนะจะเป็นสีม่วงสีชมพูเล็กๆน้อยๆกันไป ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็จะเขียนคำว่า Purple freezy นะ ตัวนี้เนี่ยเป็น Saltnic ขนาด 30 mg แล้วก็ PGVG จะอยู่ที่ 50-50 นะ ซึ่งนอกนั้นเนี่ยก็ไม่มีอะไรบ่งบอกเลยนะครับผม ซึ่งก็ไม่รู้ว่าแบรนด์อะไรเหมือนกัน โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปลองกันเลยว่า Purple freezy เนี่ยมันเป็นรสชาติยังไง มา แล้วเรามาลองทดสอบเจ้า Purple freezy ของ SoCool กัน ซึ่งตัวนี้เนี่ยหลังจากดมกลิ่นเนี่ยผมก็ว่าน่าจะเป็นตามคาดนะ ก็คือ Purple ก็น่าจะเป็นสีม่วง สีม่วงก็คือองุ่นนั่นเอง คำแรกที่ดูดเข้ามาเนี่ยผมบอกเลยว่าเย็นมากเลยนะ ตัวนี้เนี่ยสำหรับสายผลไม้ที่ชอบเย็นๆเนี่ยน่าจะมาทาง SoCool เขาเลย โทนหัวกลิ่นเนี่ยก็เป็นรสชาติขององุ่นที่เป็นตัว grape ทั่วไปเลยนะ โดยปกติทั่วไปอ่ะเวลาผมเจอน้ำยาเย็นมากๆอ่ะหัวกลิ่นของเขาจะค่อนข้าง drop นะ แต่สำหรับ SoCool เนี่ยหัวกลิ่นของเขายังค่อนข้างเข้มในตัวขององุ่นอยู่นะ ถึงแม้ว่ามันจะมีความเย็นที่ค่อนข้างมากอยู่ก็ตามเว้ย แต่หลังจากที่ผมเนี่ยลองทำการทดสอบเองเนี่ยประมาณสัก3คำเนี่ยนะไม่ใช่ว่าอิ่มนิกนะ เย็นมากจนตอนนี้เย็นขึ้นคอไปหมดแล้วเนี่ย นี่ผมว่าถ้าเกิดดูดครั้งที่4เนี่ยกูว่าน่าจะขึ้นก้านสมองเลยนะโอเค แล้วผมก็จะมาสรุปให้ฟังนะสำหรับ Purple freezy ตัวนี้ก็คือตามรสชาติเลยก็คือ Fizzy นะที่มีความเย็นมาก ความเย็นสำหรับผมเนี่ยผมให้อยู่ที่ 7 เต็ม 10 เลย เอาไป 7.5 เลยไป ส่วนสำหรับในเรื่องของกลิ่นแล้วก็รสชาติเนี่ยของเขาก็จะเป็นโทนองุ่นนะซึ่งก็จะเป็นองุ่นที่ค่อนข้างเข้มนะเพราะว่าโดยปกติแล้วว่าอย่างที่ผมบอกเลยเวลาผมเจอน้ำยาเย็นมากๆอ่ะส่วนใหญ่หัวกลิ่นจะไม่ค่อยชัดเว้ยส่วนในเรื่องของการแทงคอระคายคอเนี่ยถ้าถามในเรื่องของการแทงคอเนี่ยผมให้เป็น0นะแต่ในเรื่องของการระคายคอเนี่ยมันจะไปหนักอยู่ที่ความเย็นเว้ย สำหรับบางคนที่ไม่ได้ชอบเย็นมากอาจจะรู้สึกว่ามันระคายคอเพราะว่ามันเย็นไป สำหรับการอิ่มนิกเนี่ยผมว่า3คำก็ยังดูดได้เรื่อยๆอยู่นะยังไม่รู้สึกว่ามันมีการมึนของตัวนิก30เท่าไหร่แต่จะดูดไม่ไหวเพราะความเย็นเท่านั้นเองสำหรับใครที่ชอบแนวผลไม้เย็นๆเนี่ยผมแนะนำว่า SoCool เป็นอีกหนึ่งทางเลือกตัวใหม่ล่าสุดเลยนะก็สำหรับใครที่ใช้ pod system อยู่เนี่ยก็ลองเอาตัวนี้ไปทดสอบกันได้และสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ทั้ง2ช่องทางเลยนะนั่นก็คือทาง Facebook แล้วก็ทาง Line แอดนะครับผมก็สามารถไปทักแชทซื้อกันได้ และผมก็ฝากไลฟ์สดกันเป็นประจำที่เพจสากกระเบือยันเรือบินนะครับผมเราจะมีไลฟ์สดกันเป็นประจำนะเวลาช่วงประมาณ 3-4 ทุ่มอ่ะก็ฝากด้วยแล้วกันและสุดท้ายนี้เนี่ยผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกด Subscribe ให้กับช่อง YouTube Madam Vape เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมส่วนสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะจ๊ะ